เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ เก็บงำความรักนั้นอยู่ภายใน มานั่งเร็ว แต่ไม่เคยเปิดเผยไป ชอบนั่งเอาขาแช่น้ำมาสบาย
ไม่ไม่ลงไปหมดทั้งตัวเลย
ฉันคันน้องฉันนะสิ
อ๋อ เหรอ
อย่ากลัวต้องเสียใจไม่เสียเธอ
หรือยามจะนอน
ปิดบังอยู่ตั้งนาน
หาเธอ ต้องมอง
ต้องเป็นปั๊บอย่างเนี้ย แต่มันอาจอั้นใจ
น้องเป็น
ยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหว ยิ่งสบตา
ดูรอยเท้าอยู่
กับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
ว่ารัก
เพลงนี้นานมากแบบเด็ก
ชอบนะ
ตอนนั้นแอบชอบเพื่อนตัวเองจ้า
บาย คนนั้นน่ะเหรอ
เออแต่แต่เขาสวยมากเลยนะ
น้องอีกคนใหม่แล้วใช่ปะ
โอ้ตอนตอน
วันเด็ก
ปออะไรนั่น ปหกมั้ง
นอนแล้วก็ฟังเพลงนี้อะ
ชอบบูนแบบเขาน่ารักมากละมาเนี่ยเขาจะมัดแกะสองข้างมาตลอดอะ แล้วจะใส่กระเป๋าสีชมพู
อืม
ตัวจะปุกลุกหน่อยนะแต่น่ารัก ชอบโอ้ตอนนั้นแล้วเขาก็ชอบไดเอนโดฟินมากนี่นี่ก็แบบ ไปฝึกร้องเพลงเขาเลยจ้างานโรงเรียนร้องให้เขาตลอด
แล้วเขารู้ไหมอ่ะ
รู้
อืม